เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ตุกพามาดูร้านขายลูกชิ้นโบราณนะคะ ไม้ละ 3 บาทค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ถ้ามันผสมเลยมันก็จะเหลืองแบบธรรมชาติ
ค่ะ
เหลืองซีดๆอ่ะเหลืองแบบขาวๆอ่ะ
เออ อันนี้สีสวย
อ่า
ไม้ละสามบาทเท่ากันหมดเลยเหรอะคะ
อันนี้ห้าบาท อันนี้ห้าบาทไส้กรอกจะนี่หน่อยอ่ะ
อันนี้ห้าบาทอันนี้สับ อันนี้สามบาทลูกชิ้น
ใช่
อืม
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วอย่างนี้เท่าไหร่อะคะ
ชุดละสามสิบจ้ะ
อ๋อ
มันมีหมูมั่งมีไส้กรอกบ้าง
อ๋อค่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าจะเอาอะไรดี
ได้ เนี่ยไม้ยี่สิบได้ลูกชิ้นหมู
ค่ะ
เนี่ยแถบนี้ร้อนๆเนี่ย
อันนี้ร้อนๆใช่ไหมคะ
เนี่ยนั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้เพิ่งขึ้นมาเนอะ
ใช่
อืม
จ้าจ้า
ไส้กรอกก็ไส้กรอก
ห้าบาท
ไส้กรอกไก่หรือหมูไก่
ไก่ไก่ไส้กรอกไก่ลูกชิ้นหมูจ้ะ
อ๋อ
เผื่อบางคนทานนี่ไม่ได้หมูไม่ได้แล้วก็ยังไส้กรอกก็ยังไม่ได้
อ๋อพี่ก็มีแบบว่าลงร้อนๆให้เนอะ
ค้าทานแล้วก็คุณหน่อยราดหรือแยก
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มอะไรอะคะ
น้ำจิ้มพริกเผาอ่ะไอ้ยพริกแห้งคุณ
อ๋อ อย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จ้ะ
ราดไปเลยค่ะ
ได้ได้
พี่เอาไม้อ่อนเลยก็ได้ค่ะ
อ่าถอยหลังหน่อยเพราะเดี๋ยวมันตำถุง
ได้ค่ะ เหลือแค่ไม้เดียวพอพี่
ถ้าเราเสียบไม่เลยมันก็จะหลุดไง
ร้านนี้นะคะขายอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรค่ะ
เลือกกันเลยจ้า
วันศุกร์ใช่ไหมคะถึงแค่ห้าโมงเย็น
ใช่ใช่ ใช่เพราะตอนนี้ยังไม่ปกติเลยตั้งแต่โควิดมา
อ๋อ พอดีมีเพื่อนเขาถามไงว่าคืนวันศุกร์เปิดไหม
อ่า โอ้ถ้าเปิดนะขายดี
อ๋อ
เพราะคนจะเดินเย็นวันศุกร์กันเยอะแต่เนี้ยโควิดมันไม่หายไงเขาก็เปิดไม่ได้
ค่ะ อ๋อ